สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องเฮามาเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องนี่ก็ EP 2เด้อจ้ะเด้อของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ กะสิแนมเบิ่งเรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้องแถวนี้นี่ก็คิดว่ามันสิออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ออกอีกแน่ๆที่แรกไปหาทางพู้นน่ะบ่ค่อยหลายพี่น้อง มาทางพี้ก็พะวอแพแวตะเนาะตะแนะอีเนาะจ้ะเนาะไปไปพี่น้องไปเข้าป่ากันอีกพี่น้องไปไป let's go ไปแม่ มาเฮ็ด หน้าคือฝรั่งยังอยู่นี่ไป แนมหาดู เว้ย ไป let's go โอ้ยพี่น้องเห็นแล้วจ้ะ หน่อแรกเด้อจ้ะเด้อนี่ เออ หน่อแรกของ EP 2พี่น้อง สามีว่าเธอคือเห็นว่าสันฉันเห็นละใบไม้มันโผล่ขึ้นจังซี่พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ เฮ้ย เนี่ย ขาวๆอวบๆเลยจ้า พี่น้องเอ้ยขอยสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้พี่น้อง ฝานฝานฝานเข้าตู้เย็นช่องฟิตไว้เนาะจ้ะเนาะ งัดทางงัดคือหยังนี่พุ่นน่ะว้ายอ่อนๆเลยจ้า หน่อนางดินบ้านเฮาพี่น้องอะฝรั่ง อ่ะซ้ำเลยนะโอ้ยพอดีเลยนี่ <laughs> อีกละจ้านี่ อยู่ข้างทางเลยพี่น้องนะนั่นรถนะ รถแล่นซนซานซนซานอยู่ ไอ้ เอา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  พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องช่วงนี้มันก็สิออกห่างๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกำลังขึ้นใหม่พี่น้อง เออ ถ้าเวลามันขึ้นนี่ขึ้นหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่อันนึงนี่อันนึงพุ่นพุ่นอันฝรั่ง มันนี่นี่นี่หน่อนึงนี่ นี่หน่อนึงนี่ นี่ นี่อนัตตวัน อุ้ยอนัตตวันด้วย นั่นสองโอ้ยหน่อน้อยแถอันนี้ แตดไม้ไงกลัว เอา เอาเลย โอ้ยแม่นอีหลี <laughs> แตดไม้ยังไงกลัว อุ้ย คำสุภาพบ่สุภาพก็ขอโทษด้วยพี่น้อง มันม่วน ผุนอันหนึงพูนผุนกระดออยู่ผุนเน้นบ่น่ะ เก็บใส่สอบเท้าไป มามา หัวข่อย อุ้ยพี่อันหนึงพี่อนัตตวันพี่ นี่อันหนึ่ง อุ้ย อันนี้หน่อยาวแฮงพี่น้องไง ผัวข่อยนะพี่น้อง พาไปไสก็ไป ชวนไปไสก็ไปเบิด เออ จะแม่นมันคูน ว้าย ว้าย เฒ่างามแฮง พี้อันหนึ่ง พี้อันหนึ่ง มาพี้ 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 เนี่ย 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 มันสิออกห่างๆ พี่น้องช่วงนี้นะ จักหน่อยนี่เอาบ่หวาดบ่ไหวดอกนี่ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ พุ้นน่ะ ยาย เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ต้มใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้องเอ้ย คัก อุ้ย ทั้งพุ้น พุ้น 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 มีควัน มาพี้ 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 ใส่ล่ะ นี่เด้ ฮันนี่ นี่ นี่ ฮันนี่
Right there. Eat up on.
เออฮะ โอ้ something eat ที่อันหนึ่ง โอ้ย อันใหญ่แท้ อ้าย อุ้ย นั่นอันหนึ่ง นั่น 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 อันบักใหญ่หนึ่ง เอาเฒ่าอะ ใส่สอบไว้เฒ่า ผัวข่อยคือค้ำคือคูนแท้ พาเมียมาหากินหาอยากเด้ <laughs> ก็สิตื่นเต้นเด้อพี่น้อง มันออกใหม่เนาะ หน่อไม้ แต่หน่องามๆ พี่น้อง โอ้ย โอเค น่ะ หมุน หมุน ของแซ่บก็หายากนะ สวยงามแฮงพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า Nice one honey. นี่ นี่ เนี่ย ผัวไผคือหมานแท้ I like this size honey. <laughs> นี่ I like this size นี่
ที่บ้า
เออ โอ้ good size too honey. โอ้ย ปาดติโท งามแฮง นี่อันหนึ่งนี่ นี่ โอ้ อันน้อยๆ หนึ่ง โอ้ บ่น้อยดอก เอาโลด พวก ท่านั่งขุด <laughs> อันนี้ งามแฮง โผล่ขึ้นหน่อยๆ ซะมางามแท้ นี่ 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 เอามานี่
Looking at my beautiful wife.
โอ้ย น่ะ เอ้ย เอาเด้อพี่น้อง มานี่เด้อ ข้อยสิให้ฝรั่งแล้ว เป็นคนงัดทางงัดบาดนี้ เอาฝรั่ง จัดเลยค่ะ ที่รัก โอ้ย อ้าว โอ้ย เออ นั่นละ เออ นั่น ใส่ พี่อันนึงค่ะ อุ้ย that one too deep. พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่อันนั้นน่ะ อยู่เลิกแฮงพุ้น ลองเบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้นอนี่ หั่นนี่ เนี่ย
Where's that?
นั่นดิ
Okay.
เฮ็ดจั่ง เอามาฮอดแล้วพี่น้อง เอา งัด ทางงัดนั่นละ งัดอีกเทื่อนึงเฒ่า เออ งัดแฮงๆ งัดแฮงๆ โอ้ เอ้ย นั่นละ พอ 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 That's good, that's good. เออ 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 โอ้ย อ้าว บ่ได้ อุ้ย พุ้นหน่อหนึ่ง โอ้ บ่ได้วะฮันนี่
You get?
เออ no.
More?
เออ Not deep. เออ
There you go.
เออ หักเอากันแล้ว <laughs> นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 หลีกเด้อ เห็นบ่นี่ นี่ มา มา นี่อันนึง นี่อันนึง เอ้ย ขาดเลย เชิบ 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 ตัดให้ขาดเลย เชิบ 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 เต็มสอบแท้ๆ มื้อนี้นะ Bless you.
Me.
เนี่ยพี่น้อง อ่อนๆ ขาวๆ เลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ Come here. เนี่ย อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่อันหนึ่ง อ่ะ เอ้ย ขากปัญญังอโลดบาดนี่ พ่ออีแม่เอ้ย อยู่อเมริกาก็ได้กินหน่อไม้เด้อ นี่ โอ้ย ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงที่รัก เต็มสอบแท้ๆมื้อนี้พูดผลงานเฮาพุ่นน่ะ เนี่ย เห็นอีกแล้วจ้า นี่ อ่อนๆเลยจ้า แอ๊กแอ๊กแอ๊กเลย โอ้ย ไปหาอีก เนี่ยพี่น้อง ข้อยเคลียร์ ข้อยก็เคลียร์จังซี่ล่ะ มันกระตุนตุนุขึ้นเนาะ นี่อันหนึ่งนะนี่ แม่นแท้ๆนะ ตุนตุนุนะ นี่ ตุนตุนุเพิ่นว่า มันก็สิโผล่ขึ้นในใต้ใบเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ คันเพิ่นมีเห็นบ่ยาก เอ้ย พวกเสียงตักโลด เสียงงัด ว้าย พูดน่ะ เอาใส่กระสอบ โอ้ น้อง หน่อขาวๆเลยจ้ะ หนึ่ง นี่อีกอันหนึ่งจ้า สอง เสือล่ะ นี่อันหนึ่ง สาม โอ้ นี่อันหนึ่งน้อยๆหนึ่ง โอ้ สมอ ค่อยมา โอ้ อีหยังกินมันตัวนี้ ตัวนี้เอาอยู่ ตัวนี้อีหยังกินมันดอกบ่เอา สาม นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งหัวหน้า เนี่ย <laughs>
You got plenty of practice with that.
เออ อีหยังแทงข่อย โอ้ <laughs> แทงดาก
Give it another whack, honey.
โอ้ย คือเอายากแต่ขนาดบ่หกเด้อนี่
There you go.
น่ะ นี่อันหนึงทางดากข่อยอยู่ โอ้ย โอ้ย เออ นั่งแจบเลยล่ะบัดนี้ โอ้ย เมื่อย เออ โอ้ ท่านั่งขุด โอ้ย หั่นน่ะ โอ้ มีแต่หน่อขาวๆ พี่น้อง งามแฮง อ๋อ nice one honey. โอ้ ตัวนี้อีหยังกินมันเนี่ย Something eat นี่ big one too.
Oh, yeah, something eat.
Yeah. เอ๊ะ คือเห็นวะ เพิ่นว่านั่นอันหนึง เพิ่นว่าข่อยแนมเห็นอันนี้ นี่ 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 อันนี้แมงกิน ข่อยว่าบ่แม่น อันทางในพุ้น เพิ่นว่า มันแนมมาเห็น นี่ ใครในแต่พาเราไปไสเราก็ไปเบิดพี่น้องเอ้ย ส่วนเราไปไสเราไปเบิด เอาใส่ถุงที่รัก ใส่ถุงพอมึง หากินหมาน พี่น้อง ข่อยพ้อเห็ด สมาคือเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาแต่พี่น้องนี่ละ นี่นี่นี่ ฮ่า แม่นได้นี่น่ะ เพีย เห็ดกอได้นี่น่ะ เห็ดน้ำหมากได้พี่น้องเบิ่งแน่ ที่ฮ่านั่น ฮ่า honey mushroom นี่ นั่น สมางามแท้ ไปแกงใส่เห็ดซะบ่ Cook with bamboo honey. <laughs> พี่น้อง ผัวข่อยหอบกระสอบปุ๋ย หอบกระสอบหน่อไม้ออกแล้ว แต่สิตนสาดแฮงพี่น้อง เอาหมวกหลุด หันมายิ้ม เอาละจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ คลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนนะจ๊ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมติดตาม Mon Channel เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย